มาหน่อยหนึ่ง แม่ เอาละครับถือว่าเที่ยวนี้ดูเดือดสู้กันจนถึงดีกา เริ่มลุ้นกันตั้งแต่จับฉลากล่องน้ำแล้วก็ท่านผู้ชมสามลำ
เรือผู้หญิงไม่ได้จับเลยครับเพราะว่าแข่งมาแล้วหนึ่งเที่ยว ก็รออีกหนึ่งเที่ยวเท่านั้นเอง เรือผู้หญิงนั้นนะครับถ้าพร้อมปล่อยลงมาเลยครับไม่เป็นไร เที่ยวแรก สุภาพสตรีนั้น นะครับก็ สาวขวัญใจ สว่างกับสาวแสงจันทร์ นะครับถ้าพร้อมปล่อยลงมาเลยครับกลับสายน้ำรอบชิงชนะเลิศ นะครับ เอาขึ้นไปเถิน
เอาขึ้นไปครับขึ้นไป
อุ้มหลวงพี่ติ้งอยู่สายหลังนิมนต์เขาหน่อย รอบเราต้องกระชับเวลาร่วมกัน รอบสามลำนั้นทีมศักดิ์สิทธิ์ครับน้ำเงินอยู่ฝั่งทางนู้น แล้วก็ นมนาแซงหรือว่าเพชรนาแซงล่องน้ำแดงครับอยู่ฝั่งทางนี้ส่วนที่อยู่ทางกลางนั้นเป็นเรือหลวงพี่ อยู่ตรงกลางครับ
หลวงพี่ใดล่ะคือบ่บอกแน่
หลวงพี่ติ่ง
หลวงพี่เตียงจากวัดไหน
รับรองว่าพ่อเป็นหลวงพี่โคงก็แล้วกัน <laughs> แม่นบ่แม่นบ่อุ้ม
ก็ยังเห็นเรืออยู่ในทุ่นอยู่นะครับท่านผู้ชม โอ้เป็นเรือผู้หญิงเอาผู้หญิงก็ผู้หญิงครับ
เป็นเรือคู่ชิงชนะเลิศกลับสายน้ำ
ครับผมได้ครับไม่เป็นไร
เป็นขวัญใจสว่างกับนางสาว แสงจันทร์นามสกุลไม่บอก
ก็แสดงว่า
ขวัญใจสว่างอยู่ในลูกน้ำแดงนะครับสาวแสงจันทร์อยู่ในลูกน้ำเงินนะครับ
ครับผม
ขอเสียงสาวแสงจันทร์หน่อย ขอใจสว่างหน่อย มาบ่ต้องยานขี่กระมวยลักของเด้อเพราะว่าขี่กระมวยกับมาเบิ่งเรือขึ้นกัน
เรียกว่าสาว ขวัญใจสว่างอะนะ
ปาดขวัญใจสว่างมาเบิดบาทนะครับอาจารย์แดงครับ
เป็นคนที่ชนะก็เป็นขวัญใจสว่าง
เป็นขวัญใจสาวเลยครับเที่ยวนี้
กินทะเลาะกันต่อ
ขวัญใจสว่างจะปิดจ็อบได้หรือไม่
ใช่
หรือจะปล่อยให้สาวแสงจันทร์ตีตื้นคืนมาอีกหนึ่งเที่ยวเพราะฉะนั้น อย่าให้ มัมมี่คืนชีพว่าเพราะฉะนั้น
มาแล้วไป เอาละครับเสียงออกแม่นึกว่าใครที่ไหนที่แท้ก็แม่นางสาวนี่เองไม่ธรรมดาแล้วครับเริ่มใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเรียกว่าขวัญกระเจิดกระเจิงตั้งแต่ออกมาโอ้โหช็อกโลกทีเดียวแม่ไม่ธรรมดาแล้วเป็นรอบกลับสายน้ำของเรือผู้หญิงเรือสตรีมาแล้วจ้า เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมเริ่มจับตาดูจะมีไม่จะภูมินะคือขวัญใจสว่างรอบน้ำสีแดงโอ้โหมันสาวแสงจันทร์รอบน้ำสีน้ำเงินตอนนี้เอาละดิจะมีรอบสามเลยจะแก้ลำได้มุ้งเงินเบียดเข้ามาโค้งกินตรงนี้จะเป็นประตูจะเวสาวสว่างสว่างบอกว่าสว่างบอกกันตีขวัญใจสว่างกันตีตอนนี้แสงจันทร์เบียดไม่เบียดมาโค้งกินตรงนี้ไม่เป็นคู่มือสายมาคุณอยู่ในตูนี้ก็อยู่ใส่กันแล้วครับครับชุดทอง
โอ้ ยจะเป็นเด็กอย่างเด็กนักตื่นกับพ่อ เอาแล้วก็ตอนนี้ใส่กัน เลยทีนี้ครับขวัญใจสงัดเที่ยวแล้วไปฝ่ายชนะเที่ยวมาดูเที่ยวนี้สายใจแสงจันทร์มายังไงสาวใจจะมายังไงแสงจันทร์มายังไงเริ่มคู่ขี้สูสีดูดิหัวพี่หัวท้ายเปลี่ยนได้หัวเริ่มสายท้ายเริ่มสะบัดแล้วหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสะบัดท้ายก็เริ่มกัดโอต่างกัดแล้ว
เอาแล้วแม่ตัวเส้นลูกไม่ธรรมดาหัวเพชรแดงมาแพ้
ว่ายังไงว่ายังไงสาวแสงจันทร์สาวแสงจันทร์ลุ้นไหวไหมลุ้นไหวไหมเอาเลยขวัญใจสว่างขยับขยับเลยขยับ
ทีละนิดทีละนิดขึ้นมาแล้วจ้า
เริ่มจะขยับเริ่มจะขยับสู้เขาแม่เขาสู้เขาพ่อสู้เขาสู้เขาเอาละไว้เอาละขวัญใจสว่างสาวแสงจันทร์บี้เข้ามาแล้วสาวแสงจันทร์บี้เข้ามาแล้วบี้มาบี้มาบี้มาเอา สุดท้ายก็